วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงของนายสุบินเมธาและวงซิมโฟนีออเคสตราออฟมาโจมูสิกาเล่ฟิออเรนติโนในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบห้า ซึ่งบริษัท International Cultural Promotion จำกัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีให้แก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียน ทั้งการสร้างสรรค์งานศิลปะด้านการแสดงและดนตรีที่มีคุณภาพครบวงจรทั้งอุปรากรการเต้นร่วมสมัยบัลเล่ต์ดนตรีคลาสสิกดนตรีแจ๊สและการแสดงสำหรับครอบครัวรวมถึงสร้างและปลูกฝังจิตสำนึกสุนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดงต่อประชาชนคนไทยในการพัฒนาตนเองสู่เวทีโลก โดยนายสุบินเมธาวัทยากรชาวอินเดียเคยเป็นผู้อำนวยการดนตรีของวงออเคสตราระดับต้นๆของโลกอาทิอิสราเอลฟิลฮาร์โมนิกและนิวยอร์กฟิลฮาร์โมนิกรวมทั้งเป็นหัวหน้าวาทยากรและผู้อำนวยการกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของวงซิมโฟนีออเคสตราออฟมาโจมูสิกาเล่ฟิออเรนติโนจากเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยนักประพันธ์เพลงและวาทยากรชื่อดังชาวอิตาลีปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในวงออเคสตราที่ดีที่สุดวงหนึ่งของโลกนอกจากนี้ยังเคยแสดงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ท้องสนามหลวงด้วย สำหรับมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครบหกรอบซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงก่อตั้งมูลนิธิกองทุนส่วนพระองค์เพื่อมอบทุนการศึกษาดนตรีคลาสสิกในต่างประเทศแก่นักศึกษาเพื่อเยาวชนที่มีความสามารถได้ศึกษาต่อและเปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าใจและสัมผัสประสบการณ์ของศิลปะตะวันตก โดยงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม
พระท่านนายอเลสซานโดร สการาโนที่หนึ่งและนางอเดเลตอนินีที่หนึ่งผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโนซานมาริโนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโนข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขสวัสดิ์และมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวซานมาริโนมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวง หน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ นายสมปองสุจริตกุล ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม ด้วยโรคระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี นายสมปองสุจริตกุลเกิดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นบุตรของพระพิบูลไอสวรรค์กับนางพิบูลไอสวรรค์โสภาสุจริตกุล สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียนและโรงเรียนอัสสัมชัญ จากนั้นไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ สำเร็จวิชาทางด้านนิติศาสตร์ ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก จากสถาบันที่มีชื่อเสียง ได้แก่ มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด สหราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส สถาบันกฎหมายแห่งเนเธอร์แลนด์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา และเนติบัณฑิต จากสำนักมิดเดิลเทมเพิลกรุงลอนดอน หลังจากเดินทางกลับประเทศไทยเข้ารับราชการในกระทรวงการต่างประเทศ และเข้าร่วมการประชุมระดับนานาชาติเสมอ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ได้รับตำแหน่งสำคัญอาทิ ผู้อำนวยการ อธิบดี และเอกอัครราชทูต นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในวงการศึกษา ในฐานะศาสตราจารย์ และคณบดี มหาวิทยาลัยหลายแห่ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้านครอบครัวสมรสกับนางถ่ายเถาสุจริตกุล มีบุตรธิดาสี่คน
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารกรุงเทพธนบุรีฮอลล์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน พร้อมกันนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตทุกคนจะต้องออกไปประกอบสัมมาชีพตามความรู้ที่ได้ศึกษามา ขอให้บัณฑิตทั้งหลายจงใช้สติปัญญาศักยภาพตามความสามารถ เพราะการทำงานให้มีประสิทธิภาพและดำเนินไปอย่างราบรื่นนั้น จะต้องมีความรับผิดชอบ มุ่งสร้างความสำเร็จของงานเป็นสำคัญ รับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำ โดยใช้ความรู้ไปในทางสร้างสรรค์ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตลอดจนมีความสุจริตเที่ยงธรรม มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม และประเทศชาติเป็นสำคัญ ดังนั้นบัณฑิตต้องมีวินัย มีความสามัคคีและรู้จักหน้าที่ ถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญของทุกคน ที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้เป็นไปด้วยราบรื่น ปราศจากปัญหาข้อขัดแย้ง ซึ่งคนจำนวนมากย่อมมีความคิด ความต้องการที่แตกต่างกันไป บัณฑิตจะต้องรู้จักอดทนอดกลั้น ใช้ปัญญา ไม่ใช้อารมณ์ และโอนอ่อนผ่อนตามกัน ด้วยเหตุผล โดยถือว่าความคิดที่แตกต่างกันนั้นมิใช่เหตุที่จะทำให้เป็นข้อขัดแย้ง แต่ควรทำให้เกิดความชัดแจ้งในการปฏิบัติงานให้ดีที่สุด